สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับผม เสาร์มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวกินคือเก่านะครับผม เอากับข้าววันนี้ <laughs> ตัวนี้เป็นหมูอันนั้นนะครับ หมูขาลัง ขาลังนะครับ คือขาลังมา แต่ว่าผมจะมาเฮ็ด ลาบนะครับมื้อนี้จะมาเฮ็ดลาบหมู เนื้อสวยๆเลยครับ ขาลัง แต่จะ เอาที่มันเป็นหนังๆนี่ว่า มันมันจักหน่อย มันจะผสมมันๆนะครับ จะแซ่บ ก็จะเฮ็ด กินสองคาบนะครับ คือคาบเช้าแล้วก็ คาบเที่ยง อันนี้หนังๆนี่เฮ็ดผัดนี่แซ่บ อันนี้เป็น หนังเส้นนะครับเนี่ย นี่จะเป็นหนังที่ซอยเรียบร้อยแล้ว จะฟัก ใส่หนังๆจักหน่อยว่า เป็นตาแซ่บ ลองเบิ่ง ฟักเลยครับ โอเค น่าจะพอดีละ ตัวนี้เก็บไว้ เฮ็ดเมนู มื้อต่อไป ตัวนี้ จะบ่ใส่เบิดนะครับ จะใส่จักครึ่งหนึ่ง คือจะกินส้มบ่ เฮ็ดส้มบ่นี่ จะคักบ่ เอาไว้นี่ก่อน เตรียมเครื่อง มะนาว สดๆจากต้นเฮา มะนาว จะซอยหอมไว้เลย นะครับ บักพริกหน่วย บักพริกหน่วยนะครับ อ้าว วัตถุดิบเรา พร้อมแล้ว เสร็จแล้ว เอามาคั่วนะ คั่วเรียบร้อยนะครับ มาปรุงรสกันนะครับผม มา จวดจวดเลย <coughs> จะใส่ พร้อมๆกันเลย พริก อันนี้จะมีพริกป่นแล้วก็พร้อมกับพริกสดนำ พริกป่น ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ผมจะเน้นตำเองอย่างเดียวเลยนะครับ เฮ็ดเอง ผงชูรสนะครับ น้ำปลา น้ำปลาใส่จัก 2 ช้อนก่อน พอ บีบน้ำมะนาว น้ำดีเด้นี่ น้ำมะนาว โอ้ กะเว้าคือกะเว้า กะเว้าดีแท้ ตัวนี้ หอมใส่เลยนะครับ คนเทียเดียวเลย จวดจาด จวดจาด โอ้ หอม <laughs> บ่ได้ลาบกินโดนละหมู ก็อยากกินกับผักสดนี่ครับ เนี่ย ผักสดนะ ผักสดจากสวน จากสวนจริงๆ ปลอดภัยไร้สารพิษ เมืองนี้เนาะ เป็นจั่งใด โอ้โห <laughs> ชิมก่อน เพิ่มมะนาวหน่อยหนึ่ง ทำนี่ก็เหลือเฟือแล้วอันนี้จ่งไว้ เพื่อมีผู้มากิน บ่มีผู้มากินก็ เอา ไว้แต่อุ่นกิน มากินข้าวนำกันครับบัดนี้ ลาบหมู ลาบหมูผักสดนะครับ พร้อมกับเสียงแบ็คกราวด์เหมือนเดิมมื้อนี้นะครับ แบ็คกราวด์จาก ช่างก่อสร้างนะครับ ซื้อ ในหมากแตงแล้วก็ ถั่วข้างถั่วฝักยาวนะครับ ตลาดเทศบาลไปตลาดเทศบาลเมื่อเช้านี้ บ่ได้ถ่ายคลิปดอก โอ้ย <laughs> คือกระทึกคือความ <laughs> พวกหลังบ้านผมเนี่ย มีฮอดบักเขือเกินครับ เปลือกมันหนา มะเขือ เปลือกมันหยาบ มีผู้หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มา ว่า นี่เสียงเกินคือดังแง่งแท้ว่าซั่น <laughs> เพราะไม่อยู่ใกล้นะครับ เนี่ยถ้าเสื้อข้อ แคบจังซี่ ธรรมดาผมก็จะติดนี่ก็เลยเอาใส่สายนะครับใส่สายไว้ในนี่ ถ้าเป็นเสื้อข้อปกผมก็จะเหน็บไว้อยู่แถวนี้มันหันหน้าเข้ามานี่พอดีนะครับ นี่มันก็เลย ได้ยินแฮงมันอยู่ใกล้ <laughs> เป็นการธรรมดาแหละกินธรรมดาปกติ กินบ่ทันเนาะครับ ผักกาดบ่ได้เก็บมื้อนี้ ครับ <laughs> ยางรั่วเลย เขาเจ้าแกะขั้นแกะแบบขั้น โอ้โห <coughs> วันชายแดนกัมพูชาบัดนี้ บ่ได้กินฮอดภูเขา ผักหลายอย่าง งามงาม เพิ่นต้องได้ใส่ค้อนปอนนะครับ ตีไปย่างย่างส่องเบิ่งเพิ่น มันเป็นแบบเหล็ก บ่คือจั่งก่อสร้างสมัยเก่านี่ ตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่ผมเคยเฮ็ด แบบก็เป็นแบบไม้กระดานนะครับ ตีแบบ ตีหยังด้วยไม้หน้าสาม ค้ำยันด้วยไม้หน้าสามจั่งซี้นะครับ ก็คือใส่ตะปู อันนี้บ่ได้ใส่ตะปูเด้ เพราะว่ามันเป็นแบบเหล็ก แบบเหล็กก็มีการที่ค้ำยันค้ำหยังก็เป็นเหล็กคือกันเบิด ก็เชื่อม เชื่อม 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 เชื่อมเหล็กนั่นล่ะ บาดนี้การที่จะเอาเหล็กออกก็คือ เขาเจ้าเอาค้อนปอนนะครับ เอาค้อนปอนตีออกเลย เนี่ย ดังโป่งๆ อยู่เนี่ย ตีออกแล้วผู้เจียก็เจียได้บาดนี้ ผู้เจียไปเจียแบบเจียหยังน่ะ จวดจวดอยู่เบิดมื้อ คลิปนี้กินข้าวกันเนาะครับ คลิปหน้าเด้อ เพราะว่าอันนี้มันยาวแล้ว เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงประเด็นคอมเมนต์จักหน่อย จะมาตอบคอมเมนต์นะครับ อธิบายให้ฟัง อธิบายความบ่เข้าใจของคนนะครับ หรือว่าเข้าใจอยู่นะ เข้าใจคนละแบบ เราสิมาชี้แจงให้มันชัดเจนนะครับ เพราะว่าเราคือคนเป็นเพื่อนร่วมโลกนั่นแหละเป็นเพื่อนร่วมโลกเฮาหันหน้ามาเป็นมิตรกันดีกว่าที่จะเป็นศัตรูกันเนาะ เฮาเกิดเป็นคนเนาะ เพราะว่าที่ไทเฮียนเดียวกัน หรือไทเฮียนอื่น บ้านอื่น จังหวัดอื่น เมืองอื่น หรือว่าประเทศอื่น เฮาก็ล้วนแล้วตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ร่วมโลก ใช้โลกใบเดียวกันเนี่ยแหละ กินบ่ทัน หมากถั่วก็กินบ่ทัน แต่แก่จะเหี่ยวหนีจากแล้ว แก่เฮาก็ปลูกเติมนะครับ ปลูกมื้อนี้ เดือนหน้าได้กิน บ่แม่นเบิดคักแล้ว เอ้า เบิดแล้ว ปีละเทื่อบ่เอานะครับ ปลูกไปเรื่อยๆ มื้อนี้วันที่ 31 มื้อสิ้นเดือนแล้ว ปีใหม่ ปี 2569 ก้าวข้ามมาได้แล้ว 1 เดือนเต็มๆ นะครับ ครับ เหตุการณ์ร้อยแปดพันประการ ก็นับมื้อนะครับ นับมื้อค่อย คนที่อยู่ทางไกลจะกลับขึ้นมา แต่กลับมา มาบ่ บ่อนเขาไปอาดลาดแล้วบ่ว่าซั่น 100% นะครับผม เพราะว่าเฮาบ่ได้เลิกกันนะครับ เฮาบ่ได้เลิก ได้ป๋าได้ถิ่มกัน ก็คือไปด้วยมีภารกิจที่จะต้องไปเนาะ ทางพุ้นเหตุการณ์เป็นจั่งใดแน่ก็จั่งค่อยไปติดตามทางคลิปของเมนตาเนาะ เอา คลิปหน้าผมจะมาชี้แจง จะมาเว้าเรื่องตอบคอมเมนต์นะครับ ถ้าผมจะพิมพ์ไปในแฮมมันก็จะยาวไป อ่ะ ให้เอาเว้าให้ทุกคนพิจารณาช่วยกันก็แล้วกันนะครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ